สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดกาญจนบุรีครับซาฟารีปาร์คนั่นเองครับ อ้าวนี่เลยครับเจอแล้วนี่เลยเสือครับเสือ หรือว่าแมวยักษ์นั่นเองนี่เสือตัวนี้ชื่ออะไรเอ่ย
เออชื่อเมฆค่ะ
เมฆคือผมจับได้ไหม รับประกันชัวร์นะเมฆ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 เอ้ย
โซนะ
เมฆเมฆ เมฆ เคยได้ยินคำว่าใจดีสู้เสือไหมนี่ไงใจดีสู้เสือ เมฆเอ้ยเมฆ เมฆฮัลโหลเมฆโอ้โดนเสือฟาดหางโอ้โหเสือฟาดหางเออเมฆคุณผู้ชมครับนี่เป็นเสือพันธุ์เบงกอลครับอายุได้ประมาณเก้าเดือนตอนนี้มีความซนอย่างสุดฤทธิ์ใครไม่เคยได้กลิ่นสาบเสือนะ ไม่มีกลิ่นครับเหมือนกลิ่นแมวที่บ้านเลยแต่ว่าเป็นแมวตัวใหญ่แค่นั้นเองเสือที่นี่เนี่ยรับประกันเลยนะครับว่าเชื่องมากเพราะว่าจะมีคนดูแลอย่างใกล้ชิดนี่เลยครับพี่ต้อยครับสวัสดีครับพี่ต้อยสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นิสัยเป็นไงครับตอนนี้
ก็ตอนนี้ก็จะซนนิดนึงนะคะเพราะเขายังเล็กอยู่นะคะ
อ๋อ อ๋อครับ นี่แล้วเขามีเส้นเหลืองนี่คุณผู้ชมเขามีเส้นเหลืองว่าคือให้คนที่มาถ่ายรูปเนี่ยนั่งด้านนั่งด้านหลัง
ค่ะไม่เกินเส้นสีเหลืองนะคะเพราะเสือเขาจะหันมาไม่ถึงนะคะ
ไม่เกิน อ๋อแต่ถ้าเกินแล้ว
รับรองอ่า ตรงนี้จะปลอดภัยค่ะ
แต่ถ้าเกิดอยู่ข้างหน้า
อยู่ข้างหน้าเนี่ยเขาจะเล่นแรงเราจะไม่ให้แขกนั่งทางด้านหน้านะคะ
อ๋อรับประกันเลยใช่ไหมครับตั้งแต่ตั้งแต่มีนักท่องเที่ยวมาเนี่ยไม่เคยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหดูครับนี่เห็นยังโอ้โหโอ้โหโอ้โหครับนี่เลยครับตะปบแล้วครับนี่มันมีเล็บนิดๆไหมครับไม่มีนะครับ
ค่ะ
นี่ผมโดนโดนนิดๆแต่ผมก็ไม่รู้สึกเพราะโดนรองเท้าหนังไง
ใช่ใช่ค่ะจะมีแต่เล็บ
อ้าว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 มันใหญ่เลยครับคันนี้มันใหญ่เลย
แบบนี้ค่ะ
อ๋อแต่รับรอง
ถ้าใครเล่นใครเล่นกับเขาเขาก็จะเล่นด้วยแบบนี้ค่ะ
อ๋อจริงๆเขาชอบเล่นแรงๆปะ
ใช่ค่ะ
มันเขี้ยวแล้วเกิน มันเขี้ยว คุณผู้ชมครับกิจกรรมอย่างหนึ่งนะครับที่ผู้คนที่มาที่นี่เนี่ย เป็นสิ่งที่น่าสนใจที่สุดแล้วต้องไม่พลาดเลยนั่นก็คือการขับรถรถส่วนตัวก็ได้นะครับหรือว่าทางที่นี่เขาก็จะมีรถข้างหลังนะครับ ขับรถดูสัตว์ไปวันนี้เนี่ยที่คร่าวๆนะครับเรามีทั้งเก้งมีทั้งกวางมีทั้งยีราฟมีทั้งเสือมีหมีควายโอ้โหมากมายก่ายกองสำคัญที่สุดเลยครับนั่นก็คือการได้ใกล้ชิดกับสัตว์ป่าใกล้ชิดกับสัตว์นะครับแล้วก็เรียนรู้วิถีชีวิตต่างๆของสัตว์นะครับ โดยปกติแล้วสัตว์ป่าพวกนี้เนี่ยไม่ได้มีความที่จะสนิทสนมกับมนุษย์ได้มากนักแต่ว่า นี่คือกิจวัตรประจำวันหนึ่งของนักท่องเที่ยวที่สามารถที่จะใกล้ชิดกับสัตว์ได้มากที่สุด อ่าเอาไป อ่าจากตรงนี้ครับจำนวนกวางมากมายมหาศาลนั้นเดี๋ยวข้างในยังมีสัตว์ป่าอีกมากมายนะครับเดี๋ยวเรา ขับไปดูกันต่อเลยแต่ละโซนนั้นนะครับเนี่ยก็จะมีประตูแล้วก็กรงเหล็กเนี่ยป้องกันอย่างแน่นหนาและที่สำคัญเนี่ยของที่นี่นั่นก็คือการรักษาความปลอดภัยเพื่อไม่ให้สัตว์แต่ละโซนนะครับเข้าหากันหรือว่าออกจากนอกซาฟารีปาร์คไปได้ ฉะนั้นแล้วที่นี่นะครับรับรองนะครับว่าปลอดภัยที่สุด คุณผู้ชมครับโดยปกติแล้วเนี่ยเขาไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวเนี่ยลงมาจากรถอย่างนี้นะครับเนื่องจากว่าหมีควายเนี่ยเป็นสัตว์ที่อันตราย แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าอยู่ในป่าถ้าเจอแล้วนะครับมีวิธีเดียวครับที่ป้องกันได้ก็คือวิ่งอย่างเดียวครับวิ่งหาที่กำบังวิ่งหาขึ้นที่สูง ข้างหลังผมนี้นะครับนั่นก็คือหมีควายเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะลองพยายามเข้าไปใกล้ที่สุดเท่าที่ใกล้ได้ หมีควายเนี่ยถือว่าเป็นสัตว์ป่าที่มีความอันตรายอย่างยิ่งนะครับแต่ว่าด้วย ด้วยการเลี้ยงของที่นี่แล้วนะครับเขาก็ยังรับรองความปลอดภัยอยู่กรณีของผมเนี่ยไม่ควรทำอย่างยิ่งแล้วไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้นเนี่ยลงจากรถแล้วเข้ามาใกล้สัตว์ป่าในระยะขนาดนี้ พรสวัสดีครับพี่พรครับ
สวัสดีค่ะ
อ่านั่นคือพี่พรกนกนะครับ
อยากจะฝากไว้ให้ผู้ปกครองหรือว่าที่ว่ามีลูกมีบุตรหลานของท่านนะคะ เข้ามา ชมสวนสัตว์ของเราที่นี่นะคะ สามารถใกล้ชิดได้อย่างนี้ ถ้าหากว่าท่านที่อยากจะเข้ามา บริจาคอาหารหรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วก็มาใกล้ๆอย่างนี้ก็บอกพี่พรมาก่อน แล้วพี่พรจะนำมาแบบนี้เลยอะค่ะ
ใช่แล้วก็มีสัตว์ป่าหลายพันด้วยที่กำลังจะสูญหายบนโลกทางพี่พรเนี่ยก็นำมามาเลี้ยงแล้วก็มาดูแลเป็นอย่างดีแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าที่นี่จะต่างจากที่เรารู้จักคำว่าสวนสัตว์
ใช่ค่ะ
สวนสัตว์เนี่ยคืออยู่ในกรงอยู่ในที่แต่ที่นี่เนี่ยจำลองพื้นที่ของเขาจำลองในธรรมชาติของเขาเนี่ยได้ใกล้เคียงธรรมชาติมากที่สุด
ค่ะ
โอ้โห ยีราฟสูงใหญ่ครับ นี่เลยเขาบอกว่าเป็นที่เดียวในโลกที่สามารถที่จะโอ้โห เอาเอาเอา
ลูกขึ้นมาขอขอแต่ได้เลยค่ะ
โอ้โห อะไรครับอุ้ยอ้าวเดี๋ยวลองดูนะครับลองดู
ค่ะ
อ้าวคุณผู้ชมครับแล้วนี่ก็คือการ ใกล้ชิดกับยีราฟมากที่สุดนะครับนี่ก็เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันเขาบอกกอดคอด้วยด้วยนี่ โอ้โหแล้วก็ได้ป้อนอาหารยีราฟปกตินะอันนี้เป็นยีราฟมาจาก
อเมริกาค่ะ
มาจากประเทศอเมริกานะครับโอ้โห
ใหญ่ค่ะ พันสูงที่สุด
แล้วก็พันสูงเอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวไปก่อนเขาบอกว่าเป็นพันธุ์ที่สูงที่สุดด้วยนะครับ นี่จริงๆภาษาในวงการเขาเรียกขโมยซีนนะเนี่ย อูฐตัวละ ห้าแสนบาท อูฐเป็นสัตว์ค่อนข้างที่มีกลิ่นตัวแรงมากครับ นะครับ จริงๆแล้วเป็นเป็นสัตว์ที่ใช้สำหรับ แทนม้าได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อแล้วก็ทนกินเขาบอกกินน้ำเยอะมาก
มีน้ำเยอะค่ะ
เยอะมาก ครับนี่ก็คือสัตว์ที่หายากอีกพันหนึ่งนั่นก็คือลาม้านะครับ เป็นสัตว์ที่มาจากประเทศมองโกเลียครับ โหนี่ผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน หน้าตาแปลกๆ เนี่ยแหละประสบการณ์ครั้งแรกเลยครับเนี่ยไม่ใช่แมวนะครับนี่คือลูกเสือซึ่งเกิดมาได้ประมาณประมาณกี่วันครับเนี่ย
สองอาทิตย์ค่ะ
สองอาทิตย์เองนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เนี่ยผมก็จะป้อนเอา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 
เอาเลยค่ะ
เอาเอาป้อนป้อนหน่อยป้อนหน่อยเอา ครับ นี่ได้ยินเสียงไหมครับจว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 บ จะมีครั้งหนึ่งในชีวิตที่ผมอยู่ใกล้กับเสือมากขนาดนี้ได้แค่ไหนผมว่าน่าจะเป็นครั้งแรกในชีวิต นั่นน่าจะเป็นครั้งเดียวเพราะว่าตอนนี้เนี่ย แกเชื่องมากเลย อุ้ยมีนกมาจิกก้นด้วย <laughs> นกมาคอมาจิกก้น เนี่ยนี่ก็คือหนึ่งในกิจกรรมก็คือการป้อนนมเสือนะครับเสียงที่เราเห็นอยู่ไกลๆก็มีการแสดงช้าง แล้วก็ที่นี่ก็ยังมีกิจกรรมในเรื่องของการแสดงเรื่องของจระเข้นะครับแล้วก็นกมาคอข้างหลังก็สามารถที่ให้อาหารได้แล้วก็นี่ครับไฮไลท์สำคัญของวันนี้เลยครับคุณผู้ชม ใครจะรู้ว่าผมอ่ะอุ้มเสือมาแล้ว เสือกัดผมกัดเสือด้วยเลย อืมแล้วน่ารักมากเลยดูสองอาทิตย์ครับ แม่ เอาละครับก็อยากจะฝากเชิญชวนนะครับอีกครั้งหนึ่งพี่พรครับ
ค่ะสวนสัตว์เปิดซาฟารีปาร์คยินดีต้อนรับทุกท่านที่เข้ามาสู่อ้อมออกของซาฟารีเรานี่นะคะ มีแต่ธรรมชาติแล้วก็มีสัตว์น่ารักทั้งหลายนะคะรอรับทุกท่านที่เข้ามาในสวนสัตว์ของเรานะคะเพื่อที่จะอยู่ได้อะค่ะ
ครับ ครับ ที่นี่ครับคือสถานที่แห่งหนึ่งที่เหมาะแก่การเรียนรู้เหมาะแก่การที่จะรู้จักชีวิตเขาชีวิตเราและชีวิตรอบตัวของมนุษย์ขอขอบคุณพี่พรมากครับ
ค่ะ
ที่ให้โอกาสทางรายการได้มาเผยแพร่สถานที่สำคัญหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่ามีสถานที่สำคัญและสถานที่ดีๆแบบนี้ในประเทศไทยจึงขอนะครับว่า ถ้ามาเที่ยวเมืองกาญเราเที่ยวน้ำตกแล้วเราเที่ยวภูเขาแล้วเราเที่ยวถ้ำแล้วแต่ทำไมเราไม่รู้จักกับสัตว์ที่เขาได้อยู่ในถ้ำอยู่ในน้ำตกหรืออยู่ในป่าอยู่ที่นี่ทั้งหมดเลยสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ